เจอแล้ว
ทำไมเซตสองตัวปลอมมันโหดกว่าเซตสองตัวจริงวะ
สภาพลอยอย่างเงี้ย
ใครเล่นนะเบิ้มเหรอ
ตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่ง
ที่สองเขาสูง
ตาสองตาสองตาสอง ตาสามตาสามตายตัวละเม็ด ต้นสองไปวัด
พี่สอง
หืม
แล้วผมพี่ทำไปกี่คลิปแล้วพี่
เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแอดกระจาย
ไม่ช็อตอ่ะ
เบา
โอ้โหโอ้โหอากาศร้อน
เบา
ตาสามตาสี่ตาสี่ตาสี่ต้นสองตาหนึ่งเนี่ย หุ้ย นี่เอสอาร์จีเนี่ย
จริงของจริงเลย
เนี่ยกูเห็นแล้ว
ดังยังพี่สอง
ตายห้าตายห้ามาตายมาตาย มาดิ ตายหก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 
ลงที่อาร์มี่
เอาดิตายแล้ว
ต้นสามมีนะต้นสาม
ทำพี่ทางงานอ่ะตายพี่ทางงานได้หนึ่งเลยอ่ะ เฮ้ย ไอโอม
ของจริง
ตอนหนึ่งตายตายอ่ะ
อุ้ยเขาสูงมีสัตว์
ตาสองลูกตายลูกกระดิ่ง ไม่ต้องอ่ะยิงว่ะอ๋อ ตาสามกับหลอดตายลูกกระดิ่งมาดิ
รับตี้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 
แล้วมีใครรู้ไหมว่าฟินฟินกูเล่นอ่ะ
ตาสี่กูตายตัวละเม็ดไปดิ
ไม่มีอ่ะเอาที่
เหรอ
เสียมีก่อนไหนไหมครับ
นี่ครับ
ก่อนไหนได้ไหมพี่
มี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 เอาให้
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพอเล่นพอเล่นอยู่วะแค่นี้เดี๋ยวค่อยเก็บของนี้เอาเราอันนี้
ไอ้ต้องผมเจ๊ต้องผมเลย
ทำกันมาเองทั้งหมดอยู่กันในความมันแค่ได้มี Two years in a row ในรายการที่กูไป finally
กูมาโผล่
ตาสามปุ๊บไอ้มึงกูโดนยิงเลย
ไอ้ตีต้นสอง
ตาสี่ปุ๊บ
ไปถึงที่ขายความ
ตายได้สิตายได้
มาตอนที่ขายขายปืนไม่ขายยาบ้ากูเขียนเพลงกันมาตั้งหลายบาร์มาจากนี้ต่อไปกูขอสัญญาว่าเฮียอะไรไม่ดีกูจะตัดทิ้งไปเอาเลยสัตว์ชื่อมึงตัดสินใจมึงก็เหมือนจอยที่เพิ่งดับทิ้งไปอยากพูดอะไรกับพวกกูไม่เคยตัดลิ้นใครอะกูไม่สน แม่กูต้องคอไม่ตก แกงกูต้องนอนสบายมีสาวให้เพื่อนกูต้องดอไม่โหดสัตว์กูจะไม่ยอมให้โกรธ
สี่สองนิดมา
มาเลยกูลองได้หมด ที่กูทำผิดไปคนน้ำตาที่เหลือมันยังไม่พอให้หยด กูเป็นเด็กเฮียคนมึงไม่ได้ตั้งใจเรียนยำปุ้นหลังห้องตอนนั้นหนักไวเกลียนแต่เป็นวุฒิลีก็ไม่มีใครเคียงกูไม่รู้ใครเลี้ยวใครจริงใครเทียมกูเป็นเด็กเฮียนี่กูยอมรับเรื่องเฮียเฮียไม่มีใครรองรับแกงกูมีน้อยแต่ก็เหมือนกองทัพแล้วกูทำมาเองทั้งหมดตั้งแต่ในตอนนั้นจนถึงในตอน นี้กูไม่เหมือนคนเก่าแผลที่ข้อศอกและก็ด้านบนเขาเป็นประสบการณ์ที่กูแข็งแรงและวิถีชีวิตที่มันเหมือนชนเผ่าโตกับแก๊งโชว์กับแก๊ง กูพันโรกับแก๊งกูโฟลกับแก๊งแดกโรกับแก๊งแล้วกูพาเพื่อนมาโชว์กับแชร์เองหมดอยู่กันความมันแค่ได้มี
ตายตายตาย
ในรายการที่กูไป finally
เอาเอาเอาตายพี่
ผมแรก
ตายสองตายสอง
ผมแรกหมดหมดผมแรกหมด
ตาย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 
แก๊งเวสังคมที่ฆ่ากันแย่งแบงกันแล้วแต่ว่าใครจะตาย I'm still alright ตอนคนในแก๊งเซแม้ว่าวันนี้ต้องเป็น bad day เด็กที่ไม่ค่อยฟังที่มา dance
กูลั่นได้แค่ห้าแม็กไอ้สัตว์ กูสั่งไป
ไม่ได้น้องอยากได้ปืนมา
ที่กูไม่ยังมีคนคอย Yeah I feel so cold boy
ใครเนี่ย
ข้างบนดอย
ทำไมโง่จังนี้เย็นภาพลงกระเป๋า กระเป๋าเนี่ย
แบงค์แบงค์มาแล้วแบงค์
ทั้งหมดอยู่กันในความมันแค่ได้มี
ตายแบงค์มาตาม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 
ในรายการที่กูไป finally
ตายตายตายสองตายสองกูตาย
กูนอนดูปูนกับพี่ กูไปถึงที่
ตายสามตายสามตายสามไอ้ไอ้นัดตัวตาย
กูติดอยู่ในเมืองมายาเย่เพื่อมาส่งกู
ยังยังยัง
เอากู slow down
ตาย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 ผมตาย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 
เล่นเล่นเล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่มองขวา
เฮ้ยกูต้องมาเรียน
กูไม่ใช่แค่จะ get the money so กูจะ
สอง
ทำ hometown Yeah you know how แล้วกูจะทำกูจะ
ไหนวะมาเก็บปืนเล่า
fucking ไม่ได้จะต้องมีกู fucking
ตาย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 
สวยพี่
ได้เอา we running
ตายหกหกหกกูต้องมารีตาย
No แต่มึงไม่รู้หรอกว่ากู made it
มึงเฮ้ยแม็กกูหมดกันแม็กกูหมดกัน
ไม่ใช่ทางกูแต่มันแม่ใจดำบอกกับมามันจะทำเพลงให้ดังกูรักสันแต่กูไม่เกลียดไม่ชังมันที่กูจะไม่ให้ใครทำไม่ใช่ทางกูที่มันแม่ใจดำ
ตาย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 
มันจะทำให้ดังกูรักสันแต่กูไม่เกลียดไม่ชัง
หัวเขาโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้สอง
ในรายการที่กูไป finally ยังคงยังอยู่กับที่แต่ว่ากูนอนดูปูนกับพี่
เริ่มเขาวี
เย็นแม่เดี๋ยวกูไปถึงที่เลย
แม่เฮียกูไม่รู้หรอกใครเลียวไม่เลียวไอ้สัตว์รู้แค่ว่ากูทำกับเพื่อนกูมาตั้งนานแล้วไอ้เฮียกูทำกันมาตั้งแต่กูอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบมึงไม่รู้คุยอะไรหรอกไอ้สัตว์ตอนนี้กูอายุสิบหกกูซื้อบ้านให้เพื่อนกูอยู่ให้พ่อให้แม่กูอยู่ไอ้เด็กเฮียเชิญมึงด่ากันไปเลยไอ้คุย
ตายพวกหนึ่งตายโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอตัวนั้นเกิดอะมันดีมาพี่
ตายตายตายออก
เวลาด่าด่าเฮียจะไปชอบกลางถนนด้วยนะ
ตายถนนตาย
เออเฮียอะไรกัน
แม่งปากดีไปกลางถนนกลางถนน
ตายตาย
กลางถนน
ตายตายตายสามแล้ว
ตรงเว้ยเตะตามถึงบ้านแม่ง
ตายสี่ตายสี่นั่นก็หมด
ตายตายนะเกิดตายนะ
เฮ้ยกูแสงผมสอง
เนินดักเนินดักจากก้ามปืนโต
แสงตาย
โอ้โห
ตายสองไอ้เหี้ยตาย
หน้าเขาดิสมาตัว
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตบพวกที่กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จบพวกมึงมันมาไม่ได้
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสือกมาคอยมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่อีเลียวแหละตลกไอ้พวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นพระเจ้ากูกอดแทนไอ้เวรกูฉีกเข้าเส้นและแชมป์ยี่หกสมัยและใครมันจับมันล้มกูวะและคิดที่มึงนั้นฝึกมาก่อนไอ้สัตว์นั้นคิดว่ากูนะเงินกูไม่เคยจะขาดกูซื้อทุกอย่างโดยไม่ต้องเซลล์และสูตรน้ำเงินกูต้นฉบับไอ้สัตว์พวกกูคือวินเทอร์เฟลเหี้ย
ตายพวกไหนตายลูกกะลี
แน่นนะ มึงคิดอะไรก็ได้น้อง แล้วมึงคิดไปเองเหี้ย
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตบพวกที่กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จบพวกมึงมันมาไม่ได้ มาดูโคจะพงไอ้ซ้ายมัน flow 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 แต่พวกมึงไอ้ซ้ายมันโคจะ slow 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 โตเป็นควายไอ้ซ้ายมึงอย่าไม่เลิกโชว์งอซ้ายแล้วก็ซ้ายนะสติมึงอย่ามาโชว์ Bitch you on my way ซ้ายมึงกล้าดิเอาจริงๆไอ้สัตว์กูว่ามึงน่าฮีพอไม่ได้สอนไอ้สัตว์อย่าบ้าดิ skill มึงอย่าไปพานไอ้สัตว์อย่าลองดิกูเหนื่อยว่ามึงทุกอย่างไม่เชื่อมึงลองดูดิไม่ว่าจะวัดอะไรสัตว์พวกมึงแค่พอมีมันกูโคตรแพงกูเลยไม่ต่อยพวกมึงฟรีแต่น้ำมึงโคตรตัวมึงควรจะกูกับส้นตีนพวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตบพวกที่กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จบพวกมึงมันมาไม่ได้
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนามึงไปหาหมอได้เลยกูว่าสมองมึงมีปัญหาและเงินกูมีเป็นปึกไม่ใช้ไม่หมดนะโคตรจะหนาและพวกกูเกิดอยู่ที่เลียวถ้ามึงเข้าใจก็ต่อให้มึงจะร้อยจะข้ามกี่ร้อยกี่ข้ามมหาสมุทรมึงก็ยังตามพวกกูไม่ทันเพราะรัศมีกูสูงที่สุดกูมีทุกอย่างที่มึงต้องการกูมีทุกอย่างที่มึงไม่มีและมึงอย่าหวังจะเทียบกูได้ถ้าตัวมึงเป็นแค่วันดับบีปักโทนน้ำเงินขึ้นกลางอลามแล้วหนาวสีครามขึ้นกลางเดี๋ยวแสงก็ใหญ่ยงชุนไปทั่วทวี